นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นลิงชิงบอลนะครับ โชว์เพื่อนๆนะครับ โชว์ทักษะว่าพวกเราเล่นบอลเก่งกันอีกแล้ว เอ้ย บอลมาเร็วๆ นู่นนะครับ ไล่เข้ามา ไล่เข้ามา ไอ้ชิววิ่งเข้าหาบอลดิ เอ้ย เรียบ เฮ้ย ไอ้ชิว โอ้โห ใครเขาให้ใช้มือ ห้ามใช้มือ
เฮ้ย พี่ มันยังใช้ได้เลย
เออ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้าม เอาใหม่ เอาใหม่ มึงเอาใหม่ ห้ามใช้มือ เออ แล้วมึงก็วิ่งเข้าหาบอลนี่ เออ วิ่ง วิ่งมา เอ้ย รอให้มันมาใกล้ๆก่อนค่อยส่ง เนี่ยนะครับ การละเล่นเด็กไทย เฮ้ย โอ้ย ล็อกหลบหัวทิ่มนะครับ ไม่ธรรมดา ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เล่นสนุกก็เก่งนะครับ เล่นบอลก็ระดับเทพ ทางสโมสรเห็นว่าจะมาขอซื้อตัวอยู่นะครับ เจ้าบีม <laughs> เฮ้ย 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 รอให้มันเข้ามาก่อน โอ้ย ชิวเริ่มหอบแล้วครับ ชิว โยก ชิวโยก หลอกโยก เออ เฮ้ย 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 เรียบร้อย โอ้โห เสร็จไอ้ชิว ชิวส่ง ชิวส่ง เออ ดอน ดอน เอ้ย ดอน ส่ง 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 โอ้โห ไอ้ดอนกากชิบหาย วิ่งเฮ้ย เฮ้ย หลอกไอ้วิ่งให้แย่ ดอนเข้าบอลเร็ว เข้าบอล เออ ลูกแรก ลูกแรก ลูกแรกให้เปิดก่อน เฮ้ย ไอ้ชิวมันก็ เออ เอาอีกแล้ว ไอ้ชิวเสร็จอีกแล้ว ห้ามจับนะ โดนยัง โหย ชิวกากชิบหาย โดนแล้ว โดนแล้วไอ้ชิว ไอ้ชิวโดนแล้ว มึงต้องยอมรับ แม่งกากจริงๆเลย เฮ้ย รีบส่งแล้ว รีบส่ง เออ ไอ้ชิววิ่ง วิ่งดิ นะ อะไรวะ ไอ้บีม รอให้มันไปใกล้ๆก่อน เออ ต้องให้ลิง ลิงก็ต้องให้วิ่งให้แย่ อย่างนั้น อย่างนั้น ล็อกหลบ ล็อกหลบ ส่ง เออ เอ้ย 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 เอาละ เริ่มเถียงกันแล้วครับตอนนี้ ส่ง ส่ง เอ้ย โอ้ย เทคนิค หรือว่าเบสิกเขาสุดยอดนะครับ ถึงกับสโมสรจะมาซื้อตัวนะ โอ้โห ไอ้ดอนวิ่งเร็วเร็ว ส่ง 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 เออ ไอ้ชิววิ่ง ชิววิ่ง ไล่บอลที่ลิงอะ ลิงชิงบอลนะครับ การละเล่นของเราเด็กบ้านนอกนะครับ เราไม่มีของเล่นอะไรก็ เราก็ต้องมาเล่นกันแบบนี้นะฮะ เอ้ย ล็อกหลบ เอ้ย เอา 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 เรียบร้อย ไอ้ ยังเหรอ สุดยอดนะครับ เจ้าดอนก็จ่ายบอลได้เฉียบขาดมาก ไอ้ชิวถึงก็เป็นลิงถึงก็ท้ออะ ดูดิ เร็ววิ่ง ไอ้ชิวเริ่มท้อแล้วนะครับ อย่าเพิ่งส่ง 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 รอมันใกล้ๆ ส่ง อ่ะ โอ้ย มึงไม่เตะให้มันห่างๆตัวคนแล้ว อ๋อ เดี๋ยวมันหอบ สงสารมันเนอะ เออ เอา ไอ้เจ้าดอนสงสารนะครับ เออ เออ เอา เรียบร้อย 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 เจ้าบีม เวลามึงจ่าย มึงจ่ายห่างๆ ลิงสิ เดี๋ยวอีกคนนึงมันจะวิ่งไปรับบอลเองแหละ เออ โอ้ย เจ็บ
ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่ทันได้เจอเลย ไอ้แดนเมื่อไหร่จะลง
เอ้ย ไอ้ชิวเกมรับบอล ไอ้ดอนเตะ เตะห่างๆ ตัวลิง เออ เดี๋ยวมันวิ่งไปรับเองแหละ เตะ เออ ลอยเข้าไปใกล้ๆ ก่อน เออ ห่างๆ ไอ้จิว เร็วๆ ไอ้จิว เตะตี เตะตี เออ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด โอ้ย ลอยใกล้ๆ ก่อน ค่อยเตะ เตะห่างๆ เตะไปทางพี่นี่ เออ ตอนนี้เริ่มจ่ายบอลกันโอเคแล้วนะครับ ไอ้บีมวิ่งถึงก็หอบแล้วนะครับ ตอนนี้เตะเลย <laughs> ไอ้ดอนเร็ว <laughs> ไอ้บีมหมดแรงแล้วครับ ตอนนี้เจอเด็กหลอกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเจ้าบีมเราจะเจอเด็กหลอก หลอกเป็นลิงเลย ไล่มาบอส ไล่มา เออ เอ้ย เตะข้ามหัวครับ ไอ้เร็ว เร็ว เจียว หัว เออ โอ้ย เจอลูกหลอกหัวทิ่มเลยเจ้าบีม
เลิศ เลิศ เดี๋ยวจุกพี่ เดี๋ยว
ไอ้บีม ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้อีแรง น้องอีแรงอะ ปล่อยมันเดินนอกไง หมดแรงไปแล้ว เออ อะไรหอบเป็นแมวอย่างนั้นนะ เตะอัดแม่งเลย <laughs> ไอ้บีมเตะอัดเลย ไล่ไป เออ
มึงจำไว้ เสื้อแดง
แล้วครับ เปิดบอลลูกแรกไปแล้ว โอ้ย อะไรไว้ชิว โอ้ย หมดแรงง่ายแท้
โอ้ กินน้ำตอนนี้ก็ตายสิน้อง